ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเปิดราคางัวเลือดลอยนะครับเนาะผู้ใดหางัวเลือดลอยไปเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีเป็นชุดงัวสาวให้พี่ให้น้องได้เลือกชมในอย่างหลายเลยเด้อครับพี่น้องครับเป็นเลือดลอยพันธุกรรมดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจะเปิดให้ในราคาแบบงัวลูกผสมเลยพี่น้องครับอ่าจังที่เห็นอยู่นี่หลายๆตัวนี่นะครับพี่น้องครับแม่แต่ละตัวนี่เป็นงัวนอกนำเข้าเลยเด้อครับพี่น้องครับแม่เพิ่นนี่ก็ใบเพดนอกนี่ได้หลายตัวเลยแหละครับพี่น้องครับแต่ละตัวสิเปิดเท่าไหร่เดี๋ยว Boonchoo สิพาพี่พน้องมาไล่เบิ้งที่ละตัวกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นต้นทอนฟาร์มนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกกะจังเบิ้งกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้จะเอาเป็นชุดงัวสาวอ่าเดินลอยสวยๆงามๆให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะจะจัดแบบราคาลูกผสมนะครับราคาหลักหมื่นพี่น้อง เมื่อก่อนนี่แต่ละตัวนี่แสนขึ้นสู่ตัวเลยพี่น้องอยู่นี่แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ้งกันนะครับเนาะ ผู้ใดมักตัวใดถูกใจตัวใดเดี๋ยวสิพามาเบิ้งนะครับก่อนอื่นไปทักทายกับทางอ่า พี่ต้นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มากับสายลมครับ
ครับผม
ครับวันนี้เราเอาพันธุกรรมเด็ดๆมาให้ชมเลยนะครับ
ครับ
เป็นวัว แม่เขานี่เป็นวัวนอกนำเข้าซะส่วนใหญ่นะครับ ครับ
อ่ะพี่ต้นฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับ
เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผมอ่ะกสิเปิดราคาให้เบื้องแบบยกฟาร์มเลยเด้อพี่น้อง
ครับ ใช่ครับ
ตัวตัวแรกพี่ต้นต่อเบอร์เบอร์ไหนครับ
เดี๋ยวเอาตัวเทาเลยครับตัวเทาตัวเทาตัวนี้เป็นลูก
ตัว
Smoking Gun นะครับ
ตัวนี้เด็กกล้ามเนื้อมาเต็มเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะให้เอาออกมาเบื้องชัดๆนะครับเนาะ
ครับ เอามาโชว์ให้ดูเลยครับ
ลูกสโมกกิ้งกันเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งว่าเพิ่นอายุจักเดือนนะครับเนาะ เออ
แม่เขาเป็นลูก Smoking Gun ตัวเขาเนี่ยเป็นลูกรูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับ
เป็นลูกรุ่นแปดหาหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะแม่เป็นอ่าสายสโมกกิ้งกันนะครับเนาะ
ครับแม่นี่เป็นวัวนอกนำเข้านะครับ
ครับอ่ะค่อยๆดูไปเด้อพี่น้องเด้อ น้องน้องเขาอายุกี่เดือนแล้วพี่ต้นตัวนี้
สิบเดือนกว่าครับ
สิบเดือนกว่าได้พี่น้องครับแต่ว่าตัวเต็มดีดีตัวแขนเบิ้งหุ่นรถถัง
ดูท้ายมาแล้วครับ
เบิ้งกล้ามเนื้อท้ายพี่น้องตัวนี้
สวยแล้วตุม
แขนแขนเลยสิบเดือนส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกครับ
ตัวนี้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับอ่ะ ทำเขาให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ
พอแล้วตรง
นี่สวยๆเบิ้งกล้ามเนื้อเบิ้งแผ่นหลังยางแตกนะครับ หนังข้อเป็นสันๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่นะครับเนาะเดี๋ยว Boonchoo ติถามราคาให้เบิ้งก่อนเลยพี่น้องครับเอา
นี่ข้อดีคือแม่เขาเป็นสาย
มาเอา
smoking gun
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้า ทับเจ็ด
ครับผม เอ่อตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพัน ครับ
อ่ะแปดหมื่นเก้า
เป็นไงครับตกใจไหมครับดูครับ
ผู้ใดหาเลือดร้อยราคาลูกผสม
ได้สาย smoking gun นะครับตัวนี้
นะครับ นี่
ตัวเขาเป็นรูดอฟแปดห้าหนึ่ง
อ่ะเบิ้งสัตว์มุมนี้นะครับพี่น้องเอาหางัวเท่ากล้ามเนื้อหลายๆขาบักใหญ่เลยนะครับขาหลังพี่น้องนี่
ดูเห็นไหมกล้ามเนื้อท้ายเป็นมะนาวตัดนะครับ
นี่ครับ
นี่เพิ่งสิบเดือนนะครับนี่
สิบเดือนไทยบักน้าตัด
ครับ
นะครับ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่ผู้ใดหาเดือนลอยอยู่เมื่อเลยก่อนพี่น้องครับ เงินจะ แปดหมื่นเก้าต่ออีกนะครับเนาะนี่
สวยสุดๆครับตัวนี้ผมบอกเลยยืนดีมากครับยืนยกมาก
ยืนสวยๆ
แล้วก็ตัวเขา smooth มากนะครับคุณชู
หุ่นลึกๆเลยแหละพี่น้อง
ใช่ครับเห็นไหมชีสนี่สวยมากสุดเลยนะครับชีสเขานี่กระชับสวยมากเป็นวัวที่
ครับ
หน้าหน้าเลี้ยงอะครับ
อ่ะเบิ้งมุมนี่
หน้าเป็นแม่บล็อก
ครับผม อ่ามาเลือกเอา ไล่หน้าพี่น้องเห็นชัดไป เล็บสวยๆทุกหม่องเด้อพี่น้องเด้อนี่ แข้งขาใหญ่ๆหนางามๆเอานี่แหละบรามันแท้นะครับเนาะ มาเลือกเอา แค่ตัวแรกพี่น้องครับเออเอาเบื้องถ่ายยางจักหน่อยครับบัดนี้
เมื่อก่อนไม่มีนะครับราคาใต้แสน นี้แปดหมื่นกว่า
ราคาแต่ก็ ราคาเป็นแสนกว่าที่น้องตะกี้พี่น้องนี่เลือกเอาแต่ตัวยางงามนะครับ นี่เออเอาเอามาจอดเลยครับเราจะพาเบื้องโตต่อไปเด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนี่เป็นลูกของ เอช เค เก้าหกศูนย์ นะครับ
เอช เค เก้าหกศูนย์ ตัวต่อไปตัวใหญ่นะครับเป็นงัวเท่าคือกันครับ
ครับ เอช เค นี่จะเป็นวัวสูงครับคุณชูจะเป็นวัวลอย
อ่าโค โครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมพี่ต้น
อ่าใช่ครับวัว เอช เค เนี่ยจะเป็นวัวอ่าเฟรมเฟรมใหญ่เฟรมสูงนะครับ
ครับ ครับ
เรามาดูเขานี่อันนี้ก็ได้เพิ่งได้สิบเอ็ดจะเข้าสิบสองเดือนนะครับ
สิบเอ็ด เออ
ตัวแม่เขาเป็นจูดสี่ทับสิบสี่นะครับ
เป็นเป็นลูกของแม่เป็นจูดด้วยพี่น้องครับ
ครับตัวเขานี่เป็น เอช เค เก้าหกศูนย์
เอช เค เก้าหกศูนย์ ตัวตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วดิ
สิบเอ็ดเดือนกว่า
สิบเอ็ดเดือนกว่าแต่ตัวใหญ่สูงพี่น้องสูงเท่าไหร่พี่ต้นตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้นะเกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสอง
เออใส่ใส่ปะ
สี่สามได้ครับประมาณนี้ครับ
ครับผม อายุแค่สิบเอ็ดเดือนนี่พี่น้องครับ
ครับสิบเอ็ดจะเข้าสิบสองเดือน
ก็ได้สายโค้งสางมาใหญ่ๆได้แหละตัวนี้พี่น้อง
อ่าถ้าคนชอบโครงสร้างใหญ่ๆอันนี้ตัวนี้
ครับ
สวยมาก
นี่อ่ะเบิ้งเอาเดี๋ยวเทเบิ้งช่วงหน้าช่วงไหล่ก่อนนะครับพี่น้องครับอ่ะดูโครงหน้า อ่ะเบิ้งเอาพี่น้องครับนี่ ผู้ใดหาเดือดลอยหลาราคาลูกผสมไม่หลีครับ นี่ ตัวจริงก็ลึกลึกดีอยู่ด้วยพี่น้องแล้วตัวนี้ อ่ะตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันครับ
ตัวนี้หกหมื่นเก้าหนึ่งไหมพี่น้องครับเลือดร้อยพร้อมใบนี่พี่น้องครับ
ใช่ครับ
นี่เลือดร้อยพร้อมใบนะครับหก
สายดีมากนะครับ ตัวแม่เขาเป็นจูดสี่ทับสิบสี่ตัวเขาเนี่ยเป็น
นี่ แข้งขายี
เอช เค เก้าหกศูนย์
กระดูก
บอกเลยว่าใบเพชรสวยมาก
ครับ กระดูกใหญ่นะครับเนาะ
นี่เพิ่งสิบเอ็ดเดือนกว่าๆเองนะครับ
สิบเอ็ดเดือนกว่าๆนะครับ
ดูฮะดูเนื้อดูขาหลังที่ใหญ่มาก เอช เค นี่จะแบบกระดูกดี
ขาใหญ่โค้งสางใหญ่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ลำตัวค่อนข้างที่จะยาวด้วยนะพี่น้องตัวนี้
ได้ยาวได้ลึกครับ Boonchoo
เออตัวนี้ตัวยาวแล้วก็ตัวลึกดีนะครับ
ครับ
อ่ะ นี่แหละ อ่ะพี่น้องครับก็ถือว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีของผู้ที่อยากได้เดือดร้อยเลยแหละครับผม
ใช่ครับ
ราคาการลูกผสมก็เท่าๆกันเลยนะครับพี่น้องครับ
วัวกำลังเริ่มขยับแล้วนะครับ
เนาะ ครับ
เห็นไหมครับตามท้องตลาดนี่วัวเนื้อเริ่มเริ่มราคาดีดขึ้นนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ พวก พี่น้องก็จะมีที่ปล่อยวัวนะครับ
ครับ เกี่ยวเขา
ราคาก็จะดีดขึ้นคราวนี้
แต่เกาจงเกี่ยวเขาราคามันก็สิขึ้นอีกได้อพี่น้องเอา
ใช่ครับทุกปี
เบิ่งเอาหกหมื่นเก้านะครับเนาะ
หกหมื่นเก้าพันครับ
เออเอาเอาไปจอดเลยเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวต่อไปครับ
เดี๋ยวเรามาเข้าหมวดวัวแดงนะครับวัวแดงหย่านม
บัดนี้สิ วัวแดงชุดหย่านมอันนี้หย่านมทุกตัวแล้วนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ตัวที่จะเอาออกมาเนี่ยเป็นลูก Intention สี่สามห้า
ครับผม ครับ สี่สามห้า
ครับ
แดงเข้มเลยนะพี่น้อง
ครับตัวนี้ได้ห้าเดือนนะครับ
ห้าเดือนนะครับ
ครับ
อ่ะห้าเดือนเดี๋ยวจังเบิ่งกัน นะครับ
สวยมากครับตัวนี้
อ่ะ
เป็นวัวที่ยืนยกยืนอะไรดีมากเพิ่งหย่านมมาเลยนะครับเห็นไหมครับ
อันนี้เพิ่งย่านมเป็นลูกเอ่ออินเทอร์เนชั่นสี่แม่เขาใส่ไหนครับ
แม่เป็น เอส จี ตองหนึ่งครับ
แม่เอสซีตองหนึ่ง
เห็นไหมครับท้ายที่กลมเลยนะครับ
เออเบิ้งมุมนี่นะพี่น้องครับ
นี่มันเพิ่งห้าเดือนนะครับ
เออ
ว่าเอ๊ะทำไมตัวเล็กกว่าตัวที่เอาออกมาเยอะนะครับเนี่ยเพิ่ง
ครับ สียางแจม
ครับ
ตัวนี้ส่วนสูงอยู่อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ต้น
ตัวนี้น่าจะมีร้อยยี่สิบบวกนะครับ
ใส่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับพี่น้องตัวนี้อ่า
ครับ ห้าเดือนนิดๆนะครับเพิ่งห้าเดือน
ครับ แล้วก็ในส่วนในส่วนของวัคซีนนะครับทุกตัวการดูแลอยู่นี่เพิ่นเขตให้ครบหมดแล้วนะครับพี่น้อง
ฉีดให้เรียบร้อยแล้วครับลำปีอะไรปากเท้าเปื่อยอะไรผมฉีดให้หมดแล้วครับ
ครับ ทำเขาให้เรียบ
คอบวม
ทำเขาให้เรียบ
เห็นครับเป็นวัวที่ยืนดีมากเห็นไหมครับ Boonchoo สวยมากวัวตัวนี้
ครับ เอออันนี้ผมบ่ทันรู้ราคาด้วยครับพี่น้องให้ให้ท้ายในใจน้ำใบน้ำกัดนะครับเนาะ
ครับ
ราคาเดี๋ยวผมยังไม่รู้จักตัวรู้แต่ว่าเป็นเดือนร้อยอ่าราคาหลักหมื่นนะครับนะ ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
นี่เจ็ดหมื่นเก้าพี่น้องครับ
ได้ Intention สี่สามห้านะครับ
เจ็ด ครับ Intention สี่สามห้า
แม่เป็น เอส จีตองหนึ่ง
ครับผมอ่ะแล้วก็เป็นวัวที่แดงเข้มแล้วก็อ่ะโบท
แดงไม่มีแป้วครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
ครับผม อันนี้มันยังอายุหน่อยอยู่ซื้อได้พี่น้อง
ครับดูหลังแตกแล้วนะครับ
เออ นี่เบิ้งแต่ว่าเบิ้งแผ่นหลังสังเกตแผ่นหลังนะครับเป็นร่องเป็นร่อง
เป็นร่องแล้วครับเพิ่งมากินอาหารได้
เออ เป็นร่อง
ได้เก่งแล้วครับตัวนี้
ครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งย่านนมไม่จะซื้อกันขวดขวบปีนี่กล้ามเนื้อก็สิมาหลายก็นี่เต็มดีก็นี่ นะครับนี่
งั้น ตัวนั้นออกมาต่อเลย
อ่ะ เลือกเอา นะครับ
นะสวยไหมครับ
นี่ราคาลูกผสม
และยืนดีมากครับวัวตัวนี้
นี่ ขนาดว่าน้อยดีพี่น้องครับนิ่งดีดี
แม่แม่เขานี่ร้อยห้าประมาณร้อยห้าสิบห้านะครับแม่เขาเป็น เอส จี ตองหนึ่ง
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าของ เอสจีตองหนึ่ง
ครับอันนี้เพิ่งห้าเดือนนะครับ
นี่หลังกะค่อนข้างที่จะตรงดีเลยนะครับ อ่ะนี่เพิ่งขอขาแข้งขาเบื้องเอานะครับ
ข้อขาดีทุกตัวรับประกัน
ดูใกล้ๆเบื้องล่องหลังพี่น้อง
<laughs>
นี่เบื้องสังเกตล่องหลังอ่ะอันนี้เบอร์ที่สามนะครับ
ครับ
เออ อ่ะ เดี๋ยวจะพูดพาไปดูเบอร์ที่สี่ครับผม อ่ะ
อ่ะแนทออกมาเลย
เออ
ตัวต่อไปเนี่ยเป็นลูกของเลดกันนะครับไม่ไม่ใช่เลดกันพูดผิดครับเลดแมน
ลูกของเลดแมนนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นทรงสวยสด
เป็นวัวนอกแม่เขาเป็นวัวนอกนำเข้านะครับ
โอ้
แม่เขาเป็นอ่าเป็นบีบีวอนสัน
ครับผม
นะครับลูกอ่าเป็นเลดแมนนะครับวัยห้าเดือนเหมือนกันนะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้หาเดือนตะวานลึกแล้วก็กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับ
หัวลึกมากนะครับ
วัวลึกมากกระดูกดีมากเลดแมนให้ลูกผมมีเลดแมนสองตัวนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวไปดูวัวเจ็ดเดือนที่เป็นเลดแมนเหมือนกันนะครับ
ครับ ลูก ครับ แต่ว่าตัวนี้แม่แม่เขานี่เป็นใบเพชรนอกนะเนาะ
เป็นใบเพชรนอกครับเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเป็นใบเพชรนอกทั้งหมดนะครับ
อ่ะแม่ ห้าตัวนะ
อ่าตัวสุดท้ายไม่ใช่ครับมีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นใบเพชรนอก
โอ้ แม่แม่เป็นง้วนน้ำเข่าด้วยพี่น้อง
ยังไม่ได้ตีเบอร์นะครับเดี๋ยวผมจะตีเป็นแบรนด์ผมให้นะครับ
ครับผมอ่ะ
ดูนะครับยูยืนนะครับ
ดูยืนหนังหนา
โคตรสวยครับ
หนังหนาดีนะพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่
แล้วความลึกตัวนี้บอกเลยลึกมากนะครับ
อ่ะตัวนี้ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเท่าไหร่
เห็นไหมฮะ ตัวนี้ร้อยยี่สิบน่าจะเกือบเกือบร้อยยี่สิบห้าแล้วครับคุณชูตัวนี้
ยี่สิบห้าได้เนาะเออ ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ
ห้าเดือนดูดูการยืนนะครับ
เอา
ดูเหลี่ยมตัวดูขาหลังเลดแมนนี่ให้ขามาดีมากนะครับบวกกับความลึกของเขา
อ่ะเบิ้ง เบิ้งมุมนี่นะครับพี่น้องเบิ้งหนอกต่างๆนั่นแหละ
โคตรสวย <laughs> ตัวนี้เปิดไว้อ่าเก้าหมื่นห้าครับ
ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ อ่ะตัวนี้เก้าหมื่นห้านะครับพี่น้องครับอ่ะเก้าหมื่นห้า จังใดก็ใหญ่ขึ้นครบปีนี่บ่หลุดแสนแน่ๆครับพี่น้องครับอันนี้แค่ห้าเดือนนะครับเนาะ
ครับ
อนาคตไกล
แม่เป็นวัวนอกนำเข้านะครับผมบอกเลยนะครับถ้าใครอยากเห็นใบเพชรแม่เดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับทักเข้ามาเดี๋ยวผมส่งใบเพชรให้ดู
ครับ อ่าทัก ทัก ทักขอดูใบเพชรแม่ด้วยได้ได้ด้วยนะครับพี่น้องครับนี่ขวัญอยู่ตรงนี้สวยๆหนอกนี่เป็นจับเป็นจับพี่น้องสังเกตป่ะนี่
ครับ นอกสวยมากครับ
หนอกยังไงเด้อครับตัวนี้
เลดแมนให้ลูกดีมากครับ
ทำเขาให้หายเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับอีกตัวหนึ่งกระดูก
แต่ว่ามักขาขาบักง่ายเด้อพี่น้องตัวนี้เบื้องใกล้ๆนี่นะครับเนาะ
ครับ ขาที่ใหญ่มาก
กระดูกกระดูกใหญ่นะครับ ด้านขวานี่เบื้อง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมีสามแสนครับ
ครับเป็นวัวบด แต่ก่อนรุ่นรุ่นนี้สามแสนห้าพี่ต้น
ใช่ครับต้องจองกันเลยนะครับ
เออ พันธุกรรมแบบนี้นะครับด้านซ้ายกับบ่มีปานนะครับพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ในราคา เก้าหมื่นห้าพัน น่าเลี้ยงมากๆครับผมบอกเลย
ครับผม อ่ะ ราคาแบบเอาไปต่อยอดได้สบายเลยพี่น้องครับแต่ละตัวที่เปิดมาสี่ตัวนี่แหละ
ใช่ครับ
เอาผู้ใดที่หางัว
กำลังกินอาหารเก่งนะครับเห็นไหมผิวเริ่มมันขนน้ำนมยังออกไม่หมดนะฮะที่หลังยังเยอะอยู่นะครับ
ครับ เออ พี่น้องสิเสือบ่งัวทรงนี่ของสร้างแบบนี้ใหญ่ขึ้นครบปีที่โตใหญ่บักคักเด้ นี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปครับผม
ครับตัวต่อไปเรามาดูอ่าตุ้มดึงมาเลย
ตัวนั้นก็เริ่มเต็มขึ้นมาอีกตัวต่อไป
ตัวตัวนั้นอายุเจ็ดเดือนครับเริ่มเริ่มขยับอายุขึ้นก็จะเริ่มเต็มขึ้นตัวเขาเนี่ยเป็นลูกของอ่าคัตเตอร์นะครับ
เออ นี่เห็นว่าพี่น้อง พัตเตอร์ เออโอเคนี่เห็นไหมเราเจ็ดเดือนกะสิอ่าเริ่มกล้ามเนื้อกันที่เริ่มเต็มเต็มขึ้นมานะครับพี่น้อง
ครับ
เจ็ดเดือน
แม่แม่เขาเป็นวินเชสเตอร์นะครับ
อ๋อแม่
นี่เป็นวัวนอกนำเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับแม่เขา
แม่ก็เป็นงัวนอกนำเข้านะครับพี่น้องครับ
ดูครับดูการยืนนะครับเนี่ยลูกคัตเตอร์
ลูก
ให้มาเห็นไหมครับจุดเด่นของคัตเตอร์นี่คือเห็นไหมหน้าอกที่กว้างมากนะครับ
อ่า ครับ
ขาหน้าใหญ่นะครับ
ขาใหญ่นะครับแล้วก็พัวพ่วงหางใหญ่ๆ
ขาหลังใหญ่นะครับ
เป็นงัวที่ถึกๆหุ่นรถถังพี่น้องตัวนี้
ใช่ครับ
เจ็ดเดือนส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่พี่ต้นตัวนี้
ตัวนี้จะแตะร้อยสามสิบแล้วนะครับเนี่ย
ใส่เกือบเกือบร้อยสามสิบ
เนี่ยฮะท่านี้สวยแล้วตูมสวยมากครับเนี่ยดูดูการยืนของเขานะครับ
เออโอเค เห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวที่
ครับ
สิพาเบิ่งราคาตัวนี้นะครับเอออีกข้างหนึ่งครับผม
อ่าดึงดึงมาอีกฝั่งนึงก็ได้
เอออ่ะ โอ้ไล่กวงๆเลยพี่น้องสวัสดี
ครับข้อดีของเขาคือแม่เขาเป็นวินเชสเตอร์ครับ
ครับ
มันก็เลยมาหนาเห็นเห็น
เออตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ
อ่ะเก้าหมื่นเก้าแล้วพี่น้องครับเบิ้งทรงเอาเนาะครับพี่น้องนี่เก้าหมื่นเก้าตัวเต็มเต็ม
ดูครับดูสวยมากพอละตูม
กำ กำถ่ายไว้แล้วหนังหนาๆนะครับ
ดูขาที่เหยียดดีมากฮะบุญชูเห็นไหมครับ
ขาตรงนี้นะครับพี่น้อง
ขาเหยียดมาก
นี่ นี่เราจะพาเดินดูอ่า
ไหล่หน้าที่กว้างนะครับ
ฟังหนาไล่หนาเอาเก้าหมื่นเก้าเด้อพี่น้อง
เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ
อ่ะ
เป็นใบเพชรนอกนะครับแม่
แม่เป็นใบเพชรนอก
เป็นวัวนอกนำเข้านะครับ
เออ ราคาที่เปิดป้าดิพี่น้องก็สามารถเข้ามาพูดคุยต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องเด้อ
ได้ครับแวะมาชมแล้วก็มาคุยกันได้ครับแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
แวะมาชมนี่ ร่องหลังแตกๆนะครับเนาะ
ใครไม่ดูคลิปนี้พลาดเลยครับผมบอกเลยครับมีแต่วัวแม่เป็นสายนอกทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม ตัวนี้ใบเพชรมาหรือยังพี่ต้น
ใบใบเพชรยังไม่ได้ครับเพิ่งส่งส่งไปครับ
นี่เป็นบัวโบ๊ทนะครับเด้อคนหางอย่างใหญ่ นะครับ
ดูดูตัวเลยครับที่หนาลึกนี่ยังไม่ทันเต็มนะครับเพิ่งเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับ
เออ อันนี้แค่เจ็ดเดือนนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ดูหลายๆมุม
อ่าเดี๋ยวดู
เดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับ
ตัวต่อไปตัวต่อไปนี่เป็นเรดแมนที่อายุเจ็ดเดือนนะครับเมื่อกี้เราเห็นเรดแมนห้าเดือน
โอ้
เรามาดูเรดแมนเจ็ดเดือนนะครับ
ตัวต่อไปก็เลดแบนเช่นกันนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ตัวนี้จะสีแดงเข้มแต่ว่าหุ่นจะคล้ายๆกันเลย
ใช่ครับจะหนึ่งเรดแมนเห็นไหมครับบุญชูจะได้ความลึกมาก่อนเลยครับ
ลึกลึก ครับ ลึกแล้วก็ขาใหญ่ขาหลัง
แล้วขา
สังเกตขา
สังเกตที่ขาครับ
นะครับพี่น้อง อ่ะ
สีมาไล่ด่า
เดี๋ยวนะครับเด้อตัวต่อไปเลดแมนเช่นกัน
อ่า
ตัวเออตัวนี้กี่เดือนครับนี่
นี่ครับ ตัวนี้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ดูนะครับดูเจ็ดเดือนนะครับ
ตัวหุ่นเหมือนกันกับตัวนั้นเลยพี่น้อง
เหมือนกันครับเนี่ยผมบอกว่าเรดแมนให้ลูกดีมากนะครับ
แล้วก็ แล้วก็ขาหลังพี่น้องบอกใหญ่เลยตัวนี้
อย่างกับต้นเสา
เออนี่ยังกระเสาปูนพี่น้องครับเอา เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
ทำเขาให้เรียบร้อยอย่างอย่างลึกนะครับนี่ ตัวนี้ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่พี่ต้นร้อยสามสิบได้ไหม
น่าจะมีร้อยสามสิบบวกนะบุญชู
เนาะ ใส่ประมาณนี้ได้พี่น้องครับประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับผมอายุเจ็ดเดือน
แม่แม่เขานี่เป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่ง
อันนี้เป็นนำนำเข้าไหมแม่เขา
นำเข้าครับ
อ่ะแม่ก็ใบเพชรนอกเลยพี่น้อง
เป็นใบเพชรนอกครับ
นี่นี่
ใครอยากชมผมเดี๋ยวผมส่งให้ดูโอเคนะสวย
เออ อันนี้ผมติดเด่นเบื้องขาหลังเลยพี่น้องครับใจดี
ดูขานะครับเนี่ยฮะข้อดีของเรดแมนผมชอบมากครับ
อย่างลึกเออย่างสวย
ใครที่ผสมเรดแมนไว้นะดูได้ดูตัวนี้นะครับ
นี่ นอกนอกกระจับจับหลังกับเป็นหล่องขึ้นกัน
เหมือนตัวเมื่อกี้นะฮะตัวเมื่อกี้มันเพิ่งห้าเดือน
ใช่ครับ เออตัวนี้เจ็ดเดือน
ตัวนี้เจ็ดเดือนจะเห็นกระดูกที่ชัดขึ้น
นี่สวยๆอ่ะ
ขาดแค่ความเต็มเพราะตัวนี้มันลอยมันมันมันสูงนะครับ
ครับ เออ ครับ
เห็นไหมขนน้ำนมยังไม่ร่วงเลยบุญชู
ใช่ครับ
นี่เพิ่งแยกนมมานะครับเริ่มกินอาหารเก่งนะครับ
ตัวนี้ก็สวยพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ต้นครับ
ตัวนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็เก้าหมื่นเก้าเลยพี่น้องครับเก้าหมื่นเก้าซ้ำกันเลยพี่น้องเลดแมนเป็นบ่
อ่าซ้ำกันกับอ่าไม่ครับตัวเรดแมนตัวนั้นมันเก้าหมื่นห้าพัน
เก้า โอ้เก้าหมื่นห้านะครับเนาะ
ตัวนี้เก้าหมื่นเก้าพัน
เออ นี่แต่ว่าพี่น้องจะได้ง้อง้อตัวยังงามเลยแหละนี่ ไปต่อยอดได้นะครับ นี่เดือนลอยในราคาลูกผสมนะครับ
ครับ
เออนี่เครื่องบด นะครับเอาดูแผ่นหลัง นี่หลังกำลังเริ่มเป็นหล่องมาแล้ว
สวยไหมมันชูว่า
สวยครับสวย
พี่ว่ามันเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นมาเต็มขึ้นมานะ นะ จุงมาอีกฝั่งให้บัญชูดูอีกครั้งก็ได้เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่ง
นี่เบื้องขาหลัง เออ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ
ท่าเดินไปด้วยนะครับเนาะ
เพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวจะพาดูฝั่งซ้ายของงัวครับพี่น้อง
เริ่มเริ่มยืนเป็นแล้วนะครับเริ่มอะไรดีแล้วครับเพราะว่าเราเริ่มเอากลับมาโยงกันแล้ว
ครับผม เออนี่ โอเคนะครับ
นี่เราให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
นี่ลึกๆดูฝั่งหนึ่งนะครับ
ถึงจะคอลายแต่ก็แบบลายที่สวยผมว่านะครับเพราะว่าขาดูดูขา
ครับ มันใหญ่
แล้วตัวเขานี่ติดโบ๊ทเห็นไหมครับ
บด
ขีบหูดำนะครับข้อขาดำนะครับ
เครื่องเพศดำ ครับ
นี่จุดจุดเด่นของเขาชีทที่สวยมาก
ครับชีดกระชับดีนะพี่น้องตัวนี้ อ่ะ สวยๆเห็ดเขาให้จนหายแล้วนะครับ อ่ะเก้าหมื่นเก้านะครับเด้อ
เก้าหมื่นเก้าพันครับ
นี่มาพูดคุยต่อรองได้เอาตัวนี้ก็ถือว่าบวชเต็มนะครับขอบหูได้บวชดำเขาลึก นะครับ
ขาดแค่เนื้อที่มันมาใส่ให้เต็มตัวมันเพราะว่ามันเพิ่งเจ็ดเดือนนะครับ
ครับ แค่เจ็ดเดือนเองนะครับเนาะ
เพิ่งเจ็ดเดือนแต่เห็นเห็นที่เราเห็นคือหนึ่ง
เอา ครับ
ขาที่ใหญ่แล้วก็ความลึกของลำตัวนะมันชูที่เราเห็นเม็ดสีดีมากนะครับ
ครับ มีแดงเข้มด้วยพี่น้องตัวนี้
ติดด่างมาในที่ติดมาครับเพราะว่าติดมาจากเอ็กซเรย์แปดสองห้า
ครับ อ่า
ซึ่งแม่เขานะครับ
ครับ อันนี้ยังได้ผัดถ้าได้ผัดขนในซื้อได้พี่น้อง
ยังไม่ผัดขนครับเดี๋ยวดูผัดขนมาแล้วนี่ก็จะเริ่มเนื้อเต็มขึ้นมาเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวจะไปดูตัวต่อไปครับผม
อ่าตัวต่อไปตัวนั้นสิบ สิบเดือนกว่านะครับสิบเดือนกว่าเป็นลูกของรูดอฟแปดห้าหนึ่ง
สิบเดือนกว่า โอ้
เป็นใบเพชรนอกเหมือนกันแม่เป็นใบเพชรนอกนะครับ
รุด ครับผมเอาสิบเดือนกว่าจะได้ใส่ย่างเต็มเลยพี่น้อง นี่นึกว่างัวปีกลัวโอเค
นี่ครับ ดู ดูตัวนี้ตัวเก่งตัวเก่งของผมเลยครับ
ตัวนี้ ตัวอย่างยาวด้วยพี่น้อง
ตัวยาวดูท้ายมาแล้วนะครับสิบเดือนนะฮะท้ายเป็นมะนาวตัดให้เห็นแล้วนะครับ
ตัวเต็ม ครับ เออ ตัวนี้ลูกของอะไรนะ
อ่ารูดอฟแปดห้าหนึ่งครับ
แปดห้าหนึ่งนะครับสิบเดือน ตัวนี้สูงน่าจะร้อยสามสิบห้าได้ไหมพี่ต้นประมาณเนาะ
ตัวนี้เกือบเกือบแล้วครับน่าจะเกือบแตะร้อยสี่สิบแล้วนะครับเนี่ย
ร้อยเออ เกือบเกือบร้อยสี่สิบได้นะครับ
เพราะคนจูงผมมันร้อยแปดสิบกว่า
เออ ผู้จูงนี่สูงไงเด้อพี่น้องเด้องัวอากาศดี
เลยดูวัวตัวน้อย
เอองัวมันบ่เป็นตัวหน่อยนะครับ
แต่มันเพิ่งสิบเดือนครับคุณชู
แต่วัวสิบเดือนพี่น้องดูเอาแล้วก็หนังย่างหนานะครับไล่กับอย่างกว้างนะครับตัวนี้
เนี่ยข้อดีของลูดอฟแปดห้าหนึ่งครับ
นี่ลูดอแปดหาหนึ่งตัวนี้แม่ก็ใบเพชรนอกแม่เขาตัวไหนนะพี่ต้นแม่
แม่แม่เป็นวัวนอกนำเข้าครับ
ตามเข้า
ตัวนี้
อ่ะเบิ่งเอาตัวนี้ย่างเด็ดเลยได้พี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ต้น
ตัวนี้ผมเปิดไว้หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทครับ
อ๋อตัวนี้มีมีแสนแล้วพี่น้องแสนกับอีกเก้าพัน
ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นแสนครับเพราะว่าผมบอกว่าตัวนี้เก่งครับตัวนี้เก่งมาก
ครับ แต่ว่าตัวนี้เด็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้อมาเต็มมากแล้วนะครับ
แสนเก้าก็ถือว่ายังราคาเอ่อถือว่าราคาถูกดีสำหรับงวดเลือดลอยนะครับ
ใช่ครับ ลูกผสมเมื่อก่อนยังแพงกว่านี้ครับ
เนาะ นี่ อันนี้คืองวดเลือดลอยแล้วก็ตัวงามพร้อมนี่พี่น้อง อ่ะ นี่ดูแผ่นหลังแผ่นหลังย่างกว้างเลยแหละตัวนี้พอมันสิบเดือนแล้วนะครับ
ครับ
ด้านด้านขวาบ่มีปานบ่มีด่างตัวนี้เอาเลือกเอา เอาเบิ้งอีกขาหนึ่งก็ได้ให้เป็นจูง เบิ้ง เออเดินจูงวนเลยก็ได้
จูงวนให้ดูอีกทางหนึ่ง
เดินลูกเดิน นี่ นี่เบิ้งทายยางนะครับ นี่ด้านซ้ายโอ้ สีกับบ่ปานบ่ดัง ตัวนี้ย่างเต็มเลยได้พี่น้องขนาดสิบเดือนดิ แล้วก็ลำตัวค่อนข้างที่จะยาวเดี๋ยวให้เบิ้งไกลๆนะครับเนาะ
ตัวนี้แม่เขาเป็นสายแมกเนติกสามสามหก
นี่ แบกเนติกสามสามหกนะครับ อันนี้ทำเขาหรือล้วนธรรมชาตินี่ทำเขาเป็นปะ นี่ นะครับ นี่เอาเบิ้งเอาพี่น้องครับแสนกับอีกเก้าพัน
ซึ่งซึ่งยายเขาเนี่ยยายเขาจะเป็นวินเชสเตอร์เห็นไหมครับมันมันก็เลย
โอ้เป็น เออ
ตัวไหนที่ผ่านวินมาเนี่ยจะกระได้กระดูกที่ใหญ่มากนะครับ
ครับ เอาตัวนี้อย่างอย่างงามเลยพี่น้องแสนกับอีกเก้าพันมาเบิ้งตัวจริงก่อนนะครับพี่น้องครับ
จุดเด่นของตัวนี้นะบุญชูหนึ่งได้ความยาวความลึกเห็นไหมครับก้อนเนื้อท้าย
ครับ ยาว ครับ
มาแบบครบครับตัวนี้เข้าเข้าสนามประกวดได้เลยครับนี่ รอแค่ความเต็มขึ้นมาอีก
อ่ะพี่น้อง
อันนี้สิบเดือนเองนะครับ
สิบเดือนเดี๋ยวตัวต่อไป
เดี๋ยวเรามาดู
ตัวตัวบอกไงได้พี่น้อง
ตัวนั้นสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
เรามาดูวัวสิบห้าเดือนตัวนั้นเป็น เอส จี ตองหนึ่ง
ครับเอาตัวสุดท้ายของคลิปงัวสาวนะครับพี่น้อง
ครับ
สิบห้าเดือนเป็น เอส จี ตองหนึ่ง ก็
เรามาดูวัวสาวเต็มเต็มสาวครับตัวนี้เริ่มมีมีเมือกให้ดูแล้วนะครับ
ครับ เริ่มอาการสิเป็นสัตว์มาแล้ว
ใช่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าหรือเท่าไหร่พี่ต้น
ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่มากครับ
เออโอเค อ่ะลูกลูกของตัวไหนนะ
ตัวนี้เป็น เอส จี ตองหนึ่งครับ
เอส จี ตองหนึ่งนะพี่น้อง
ครับ
แม่แม่เขาสายไหนครับ
แม่เป็นอ่าเป็นเป็นตินโต้
ตินโต้
ครับเป็นลีนาวทั้งบนทั้งล่างเลยครับใบ้เพชรสวยมากนะครับ
โอ ครับ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ให้ดูใบเพชรตัวนี้ครับใบเพชรตัวนี้มาแล้ว
อ๋อมีใบเพชร นะครับตัวนี้มีใบเพชรนะพี่น้องครับ
ครับนี่ครับดูใบเพชรตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ เอส จี ตองหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
เห็นไหมครับ แม่เป็นตินโต้สามทับหนึ่งแปดศูนย์
อ่า อ่า โลโจทินโต้สามทับหนึ่งแปดศูนย์
แล้วดูรีนาวครับรีนาวติดเต็มเลยนะครับเนี่ยรีนาวบน
ครับ
<laughs> รีนาวล่าง
ครับ ตัวนี้เกิด
ใบเพชรสวยมากครับ
เกิดวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณนี้
อ่า อ่าวันเดือนเจ็ดครับอ่าวันที่สิบห้า
เออ โอเค นะครับ
ก็เท่ากับสิบห้าเดือนครับ
ครับ ประมาณ สิบห้า เดือนนะครับ
ดูนะครับความสูงไปร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วครับ
สูงสูงไง ตัวนี้ของสั่งสูงไงเด้อพี่น้อง อ่ะ
เอส จี ตองหนึ่งสูงทุกตัวเหมือนเหมือนเจ้าเจ้าซาร่าผมเห็นไหมครับผิวแบบนี้ฮะ
เอสจีตองหนึ่ง ครับผมนี่ ให้เบิ้งชัดๆนะครับ เอา เดี๋ยวตัวนี้ขอฟังราคาก่อนครับพี่ต้น
ตัวนี้ผมเปิดไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อ่ะตัวนี้แสนเจ็ดเก้าพันนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ใดอ่ามักแม่บอกที่สวย smooth หางยาวๆนะครับ พี่น้อง ตัวนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ
ได้ เอส จี ตองหนึ่งนะครับ
อ่ะได้เอส จี ตองหนึ่ง
น้ำเชื้อก็สามหมื่นกว่าแล้วครับ
เออ เฉพาะค่าน้ำเชื่อกับสามหมื่นกว่าเลยนะพี่น้อง เอส จี ตองหนึ่งพี่น้อง อ่ะกระดูกแข้งขาใหญ่ๆขาเหยียดๆนะครับเนาะ
นี่คือยังไม่เต็มที่นะครับถ้าเต็มที่เขาจะโอ้โห
ครับ
smooth สวยกว่านี้ครับ
อ่ะนี่ เบื้องด้านถ่ายเอาดูชัดๆเลยนะครับ
ข้อดีของ เอส จี ตองหนึ่งคือเห็นไหมฮะกระทู้ขาที่เหยียดตรงนะครับ
ครับ
แล้วก็ความยาวของลำตัว
ตัวยาว เออ ตัวยาวด้วยพี่น้อง
ถ้าถ้าคนเห็นเจ้าซาร่าผมจะแบบนี้ฮะ
ครับ อ่ะ เบิ้งมุ้งไกลๆครับผม
ตอนเด็กๆซาร่าก็แบบนี้ครับ
นี่ เอาดูท่าเดินดูดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เออ เดินเดินลูกเดิน ไป นี่ เบิ้งพี่น้อง ไป เออ อ่ะ นี่ ขานี่ก็บ่ปานบ่ดังนะครับผม นี่ กระดูกแข้งขาใหญ่ๆ อ่ะ
ขาใหญ่มาก
โอเค อ่ะ ตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องครับ เอา ผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะ ก็สามารถมาเบิ่งตัวนี้ได้นะครับ
คุ้มตั้งแต่น้ำเชื้อเขาแล้วครับเจ็ดเอ่อ
ครับ
เอส จี ตองหนึ่งเนี่ยสามหมื่นกว่าครับ
ถ้าคำเชื่อกับสามหมื่นพี่น้อง นี่ อ่ะ อ่ะ วันนี้ของอ่าเลือดร้อยที่เป็นวัวสาวก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับพี่น้อง
ใช่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาดูเป็นวัวท้อง
ครับ
วัวท้องกับวัวแม่ลูกนะครับ
อ่ะที่เป็น
อันนั้นก็เด็ดเหมือนกันครับ
ที่เป็นเลือดร้อยด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นเลือดร้อยทั้งหมดครับตอนนี้
ครับผม
ผมเน้นมีแต่เลือดร้อยเลยนะครับลูกผสมตอนนี้ไม่ไม่มีเลยนะครับพอดีขายออกไปหมดแล้วก็เลยเหลือแต่เลือดเลือดร้อยอย่างเดียวแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับ อ่ะ
คลิปต่อไปเราจะได้เห็นลูกของเจ้าซาร่าที่คลอดออกมาแล้ว สี่ห้า ตัวนะครับ
ครับ
ผมจะเอากลับมาฟาร์ม
อ๋อ
เราก็จะได้เห็นลูกซาร่าที่เป็นเกิดจาก ไอ วี เอฟ นะครับว่าจะสวยขนาดไหน
ครับผม
นะครับ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ